สำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น โดยกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านฝาง จัดการฝึกอบรม โครงการส่งเสริมเคหกิจ ในครัวเรือนเกษตรสูงวัย กิจกรรมส่งเสริมการรวมกลุ่ม เพื่อสร้างรายได้เสริม จากการประกอบอาชีพในกลุ่มเกษตรสูงวัย ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบ้านฝาง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น เป็นการจัดกิจกรรมเน้นการรวมกลุ่ม วิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน การพัฒนาผลผลิตกลุ่ม การสร้างมูลค่าเพิ่ม ช่องทางการตลาด การเชื่อมโยงตลาด เพื่อวางแผนการพัฒนา โดยมีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร จากกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร สำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น และสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านฝาง ร่วมพัฒนาแนวทางกับกลุ่มเกษตรสูงวัยที่ร่วมโครงการ นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากนายประยุทธ์พัฒน์ศรีศักดิ์นอก เกษตรอำเภอบ้านฝาง ร่วมพบปะ พร้อมแนะนำแนวทางการพัฒนากลุ่ม และนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร จากศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดขอนแก่น ถ่ายทอดความรู้การแปรรูปและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผึ้งและสมุนไพร อาทิยาหม่องไขผึ้ง ลิปปาล์มไขผึ้ง สบู่ขี้ผึ้งสมุนไพร พร้อมสาธิตการทำน้ำมันเหลืองและน้ำมันเขียวสมุนไพร เพื่อเป็นผลิตภัณฑ์สร้างเสริมรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรสูงวัยต่อไป
ชื่อรัตดากองหาโคตรค่ะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนะคะจากสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่นเนาะวันนี้นะคะได้มาอบรมนะคะโครงการนะคะที่เราให้โครงการนี้คือโครงการส่งเสริมเคหกิจเกษตรนะคะในครัวเรือนเกษตรสูงวัยนะคะจริงๆแล้วนะคะครั้งนี้นะคะน้องเจมาเป็นครั้งที่4แล้วเนื่องจากว่าโครงการนี้ ลงที่อำเภอบ้านฝางเนาะด้วยเหตุผลนะคะทำไมน้องเจถึงเอาโครงการนี้ลงที่อำเภอบ้านฝางหนึ่งนะคะเป็นโครงการของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะหนึ่งจังหวัดจะได้แค่1จุดเนาะ วัตถุประสงค์หลักๆเนาะทำไมเลือกที่อำเภอบ้านฝางเนาะหนึ่งนะคะ อำเภอบ้านฝางอุดมไปด้วยเนาะพืชพันธุ์ธัญญาหารมากมายและทีนี้กลุ่มที่เราเลือกอีกเหมือนกันทีนี้ปรากฏว่าอยู่ในที่เทศบาลนะคะตำบลบ้านฝางนะคะเป็นจุดนะคะ ผู้สูงอายุที่มีโรงเรียนนะคะผู้สูงอายุอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป้าหมายของโครงการจริงๆแล้วนะคะโครงการนี้ต้องมีเกษตรกรตั้งแต่อายุ 60 ปีขึ้นไปถึงเข้าร่วมโครงการได้นะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมากนะคะจริงๆแล้วนะคะ ศูนย์เรียนรู้ของตรงนี้เนาะของผู้สูงอายุตรงนี้นะคะมีเป็นร้อยคนนะคะทีนี้เป้าหมายของเราเนาะด้วยที่ว่าเนาะก็ได้มา10เนาะ10ท่านทีนี้ก็มีผู้มาร่วมอบรมนะคะระหว่าง10 ถึง 15 คนตลอดนะคะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วศูนย์ตรงนี้นะคะก็เพียบพร้อมด้วยสถานที่นะคะบรรยากาศแล้วก็บุคลากรเนาะพอดีโครงการนี้ก็จะเกี่ยวกับความมั่นคงทางอาหารด้วยเนาะกิจกรรมตรงนี้ก็จะมีการปลูกพืชด้วยนะคะแล้วก็วันนี้น้องเจได้รับ ความอนุเคราะห์นะคะจากศูนย์พึ่งนะคะศูนย์ส่งเสริมอาชีพนะคะของจังหวัดขอนแก่นนะคะโดยนำทีมโดยหัวหน้ารัฐนะคะ มาอบรมนะคะในการอบรมเรื่องสมุนไพรนะคะ จริงๆแล้วก็มีคอร์สหลายคอร์สทีนี้น้องเจเล็งเห็นว่าด้วยผู้สูงอายุของเรานะคะก็จะมีอายุเยอะเนาะก็เลยว่าหาคอร์สอบรมที่สามารถจะแปรรูปได้สะดวกนั่นก็คือการอบรมสมุนไพรแปรรูปวันนี้ก็มาทำน้ำมันเขียวกันเนาะผลิตภัณฑ์ที่ทำได้ก็สะดวกและง่ายแล้วก็ วัตถุดิบหลักๆแล้วก็จะเป็นสมุนไพรที่เราหาได้ในท้องถิ่นแล้วก็เคมีภัณฑ์ตัวบางตัวเนาะแล้วก็ทีนี้เป็นผลิตภัณฑ์ออกมาแล้ว หอมมากเลยน้องเจ๋ดมแล้วนะคะ ยินดีนะคะถ้าเราอยากมาเรียนรู้ที่นี้นะคะของศูนย์เรียนรู้นะคะของเทศบาลตำบลบ้านฝางของเราเองนะคะเกษตรสูงวัยขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราได้มีโอกาสมาฝึกอบรมการแปรรูป ผลิตภัณฑ์จากผึ้งแล้วก็สมุนไพรให้กับกลุ่มผู้สูงวัยของอำเภอ บ้านฝางจังหวัดขอนแก่นเรานะคะ ซึ่งในการแปรรูปวันนี้เราพาผู้สูงอายุของเรานะคะทำเรื่องการทำน้ำมันเขียวจากสมุนไพรซึ่งใช้ตัวไหนบ้าง คือเราจะใช้ตัวนี้คือเราจะใช้เสลดพังพอนเป็นตัวสมุนไพรที่จะทำให้ ผู้สูงวัยสามารถผู้สูงอายุเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ถ้าใครสนใจที่อยากจะ เข้าฝึกอบรมหรือรับความรู้จากศูนย์ก็สามารถเข้าไป หาได้ที่ศูนย์ผึ้งขอนแก่นซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งนะคะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์นะคะ 043 0099 58 สามารถติดต่อโทรไปสอบถามได้ตลอดเลยค่ะ
เพราะประเทศไทยจะก้าวสู่สังคมสูงอายุกว่า20%ของประชากรทั้งประเทศ และผู้สูงอายุ เป็นบุคคลที่สร้างคุณประโยชน์ แก่ลูกหลาน ชุมชน เป็นบุคคลที่สมควรได้รับการยกย่อง และเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของประเทศ จากองค์ความรู้และประสบการณ์ต่างๆ ที่สั่งสมมามากมาย สมควรยิ่งที่ลูกหลานหรือผู้ใกล้ชิด ควรให้ความอบอุ่น แก่ผู้สูงวัยให้สมกับที่ผู้สูงวัยได้ทำเพื่อลูกหลานมาทั้งชีวิต
ที่การุณนำความรู้มาให้ สูงอายุไม่มีอะไรที่จะมอบให้นอกจากขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ